เลย
นี่พอดีกับผ้าถุงนี่แหละอู้
จะเจริญรอยตาม
เออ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 
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มาตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ในวันเสาร์ชมบรรยากาศสดๆเลยนะคะ สนใจที่ไหนสอบถามได้ค่ะ วันนี้ก็อยู่ตลาดผ้าไหมที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมได้นะคะ โอ้ยวันนี้จัดตลาดใหม่อีกแล้วเหรอ ฮะ จัดแบบนี้ก็ดีนะ สวย ผ้าโฮลสวยจัง สีสวยเนาะ ละมุน <laughs> แฟนไปไหนไม่เห็นเลย
นุ้ยนุ้ยเดินไปแถวนี้แหละครับ <laughs> เดินเล่นข้างใน
อ๋อ วันนี้ก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่ในการจัด ใช่ไหมคนสวย
จ้า
เดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ ดูก่อนอาจจะอาจจะมีการเต็นท์ อ๋อถ้าการเต้นให้ก็ไม่มีปัญหาเครื่องเสียงอะไรนี้ ไม่มี
อุ้ยน้องสายทำไมเซ็กซี่แท้
โอ้เปลี่ยนสไตล์บ้างเนาะ ทำไมต้องหลบด้วย
บางมันเกียดโจกรบแต่บางปลาจะนับกันได้
เออ คนสวยเนาะ ทั้งสวยทั้งเก่ง เอามาเปลี่ยนมาขายตรงนี้แล้วเหรอ
ไม่น้องสายดูตรงนั้นมันน้ำเตะท่วมอ่ะ
อ๋อ ฝนตกเหรอ
แล้วก็ผ้าไหมเขาไอ้กลัวน้ำจ้ะ
อ๋อ แต่ตรงจัดแบบนี้ก็ดีนะ เห็น เห็นหน้ากันไปหมด สวยเนาะ คนดัง
คนดัง
คนดังผ้าสวย
คนดัง คนดังค่าสวย เลือกก่อนนะคะ
โอ้ ตรงนี้ก็น่าอยู่เหมือนกัน
แต่ตรงนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
น่ารักมากเลยน่ะ สงสัยต้องอยู่ตรงนี้ถาวรมั้ง
อยู่ตรงนี้ก็ดีนะ อยู่บนฟุตบาทด้วย สีธรรมชาติละมุนมาก
ละมุนมากแม่เอ้ย แม่ดูว่ามันละมุนแค่ไหนแม่ดู
ผ้าลายหนีลายอะไรคะท่านผู้ใหญ่
จะผ้าโฮลค่ะผ้าโฮลแต่สีธรรมชาติ
อุ้ยสวยเนาะ
เขาใช้แต่ครั่งค่ะ
ละมุนมาก
ครั่งกับประฮูดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เครือสมอ
สวยมาก มีโฮลแบบเชิงแดงตีนแดงไหม
มีค่ะ มีค่ะ
ไหนให้โชว์ให้ทรายดูหน่อย
อันนี้จะเป็นคชกฤษ คชกฤษตีนแดงค่ะคชกฤษตีนแดงค่ะ
โอ้โคชคริตนี่โอ้โหสวยมาก โคชคริตนี้สุดยอดอยู่แล้ว
ค่ะ นี่คชกฤษนะคะ
เขาบอกว่าใช้ผ้าเยอะมากใช่ไหมคะ
ชาใช้ใช้หมี่เยอะมากใช้หมี่หกหัวค่ะ
อืม เท่าไหร่คะโคชคริตเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ส่งอยู่ที่แปดพันห้าจ้ะ
อือหือ ละมุนมากๆจริงๆโคชคริตก็แพงอยู่แล้ว
ละมุนค่ะ ค่ะ
สวยมากเลย
ค่ะแล้วก็ ค่ะนี่นี่ค่ะ
คนตีนแดงใช่ไหมคะ
จ้ะตีนแดงค่ะ
โอ้นี่
ตีนแดงสีธรรมชาติเหมือนกันจ้ะ
จ้ะ เผื่อว่าลูกลูกค้าถามวันนั้นทรายก็จะให้เขาดู
จ้ะจ้ะ
สวยจัง
ค่ะสวยค่ะ
ละมุนสีธรรมชาติด้วย
ค่ะละมุนมากเลยค่ะ
หมดเลยใช่ไหมคะตีนแดง
จ้า มีสอง
สีธรรมชาติสวยมากเลย
ค่ะ
โคจกฤษนี่สวยจริงๆเนาะ
ค่ะน้องทรายรับไปสักชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมีลูกค้าทักมาอยู่
จ้าจ้า
อันนี้อะไรสวยจังเลยลายเหรียญเหรอ
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่นี่ลายลายมงกุฎค่ะหรือ อะอะไรนะ มงกุฎอะค่ะลายมงกุฎ
เหมือนเหรียญเลยอ่ะ มันกี่ตะกอคะหกตะกอเหรอ
จ้ะหกตะโก
หน้านางสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก
วชิราวุธ
อ๋อ ลายวัชราวุธ
จ้ะวชิราวุธหรือลายมงกุฎค่ะ
กี่เม็ดคะหนึ่งคูณสองเม็ดเหรอคะ
ค่ะสองสองสองเมตรยี่สิบจ้ะ
กล้าใส่ไหมแบบนี้ <laughs> ใช่
กล้าค่ะสวยมากเลย
มันสวยมากนึกว่าเอาโชว์
เป็นลายใหม่ เอาเสด็จแม่ของลูก
เท่าไหร่คะลายมงกุฎ
ลายมงกุฎห้าพันเก้าค่ะ
ห้าพันเก้าโอเค
เดี๋ยวน้องทรายจะลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะ
จ้า เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวทรายถ่ายก่อน ขายดีไหมจ๊ะ
นะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่อยๆค่ะโอ้นี่สวยจัง
อือหือ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายไปก่อน <chuckles> สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะคุณน้อง
อี วัยรุ่นเลย จัดแบบนี้ดูดีนะ
จ้า
เห็นทั่วเลย อ๋อ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้อะไรมาจ๊ะ
นี่ได้ สวยจนจำไม่ได้ สวยจนจำไม่ได้เลยวันเนี้ย
เออสวยสวยทุกวันแหละ
สวยวันเนี้ยสวย
คนโสดเนาะ
คนโสดเนาะ จำรองเท้าได้
จำรองเท้า ดีนะที่จำรองเท้า
จริงฉันจำรองเท้าได้จริงๆโอ้ย
<laughs> น่ารักจัง
น่ารักน่ะ
ผ้าคลุมไหล่ใช่ไหมคะนี่
จ้าจ้าจ้า
ราคาพิเศษ
พิเศษ โอ้จุยจริงกลับ
มีงานเก่าๆไหม
มีแต่เจ้าของแหละค่ะ
<laughs> มีแต่เจ้าของ พูดจาน่ารัก
ช่วยหนุนหน่อยน่ะ
จ้า เดี๋ยวมา เพราะว่าสายเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะย้อนมา
โอ้คนสวย
สวัสดีค่ะแม่ค้ารวยๆนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีจ้า สวยขึ้นทุกวันเลย
สวยขึ้นทุกวัน โอ้ยบรรยากาศดี ชุ่มชื้นวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่คนสวย ผ้าไหมเยอะจัง
เลือกดูเลยจ้ะ
อันนั้นสีธรรมชาติ
ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ชอบจังบรรยากาศแบบนี้ โพลเปรขนอง สีสดใสมาก
แรกนอง ใหม่บ้าน
ไม่บานพุ่งยืนไหม พุ่งเนาะ โพลแพรขนองสวยจังเนาะ สีมันสดดีอะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าไหม โอ้โห เยอะมากเลยอะ เยอะจริงๆ เลือกไม่ถูก ขายอะไรคะ อ๋อ จะอนุญาตใช้ขา นมเมจิ สีธรรมชาติสวยจังเลยเนาะคุณยาย สวยมาก ผืนเท่าไหร่คะ สีธรรมชาติ
มีหลายราคาค่ะ มีเจ็ดพันห้า สามพันห้า สี่พันห้า มันอยู่กับ
อ๋อเจ็ดห้าสี่ห้า โอ้โห แต่ว่าสวยมาก สีละมุนมากๆเลย คุณยายมาจากไหนคะ
บ้านสวายค่ะ
บ้านสวายของแท้แน่นอนของสวยอยู่แล้ว อ๋อ ยังไม่ทานอะไรจ้ะ โฮลตินแดงนี่เท่าไหร่คะคุณยาย
อันนี้สามพันเก้า
สีละมุนมากๆเลยเนาะ
จ้ะ กระเตือด
โฮลเป็นเตือดเหรอ อ๋อ ขออนุญาตรื้อนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณยาย เดี๋ยวหนูกลับมา โทรหาแฟนบอก
คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
สวยอะไรเนาะ
จ้ะ
<laughs> ผ้าไหมสวยมาก สมปักปูง
เออ เออเออเอออาจจะอาจจะอาจจะต้นไม้อ่าอ่านานาเออ ฮัลโหล สองสอง อ่าอ่าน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 าเนาะบานุสามล้านอนุสามล้าน เตอ่ะคนปลอกเดียว อ่าอ่าเออปีเนาะเออเออเออจะอุ้มจะบานอุ้มจะอาตาบอกอาซีได้
เจ้าของร้านไปไหนจ๊ะ เดี๋ยวระวังปล้น
ว่ายังไงเพื่อนรัก
โอ้ ผ้าไหมสวยจัง หาเจ้าของไม่เจอ
เพื่อนรักหักเหลี่ยม
โอ้ วันนี้ทำไมสีสดใสจัง
เฮ้ยทำไมแกไปทำอะไรมาวะเพื่อนทำไมมันสวยจังวะ
ทำไมอ่ะ สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้ว
เด้
เด็กที่ไหน
ไม่
<laughs> โอ้ย อย่ามาจับฉัน <laughs> ประหลัดอะไรเนาะ
เขาเคยเป็นเหรอ
วันนี้เดี๋ยวจะเอา อุ้ย
แกไม่ไปบ้านฉันไปทำยูทูบบ้านฉันเลย
สวย ฉัน ฉันยังไม่มีเวลาเลยเพื่อน
ทำไมถึงว่าไม่มีเวลา
มาจากไหนคะ
มาจาก
ลูกค้าคนสวย
เก่าค่ะ
<laughs> น่ารักจัง ทำอะไรอยู่น่ะ ข้างหลัง เอาให้ชัดเจนหน่อย นกยังอยู่ นกยังอยู่ ไม่รู้ชัดไหมวันนี้ลองใช้ iPad ในการถ่ายดู เดี๋ยวมานะเพื่อน อุ้ยอะไรวะ แวบๆเลยอ่ะ ไหนโชว์ซิ
สวยมากแก
อุ้ย สวยจัง โอ้โห ลายอะไรแปลกแท้
ลายลายตรงกลางมันจะเป็นสับปะรดน่ะ
อืม สวยนะ
สวย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้จบคลิปตรงนี้ก่อน ลายเหรียญ สวัสดีค่ะ รวยๆค่ะวันนี้ โอ้ ถ่ายตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเลยไปไม่ถ่ายคน คนกินนะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ถ่ายผ้าไหมสวยๆ
โอ้แอมลืมค่ะนั้นเอามา
โอ้ยวันนั้นหาตัวนั้นน่ะ ใช่ เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
แล้วได้หรือยังคะ
หาไม่เจอก็เลย
เมื่อวันเสาร์ไม่ได้มาค่ะ เมื่อวันเสาร์
มีหน้าล่ะสายก็มาหาอยู่นะ ก็เลยไม่เจอเขาก็เลยเอาตัวอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อว่าเขาจะเอา
เอาไปแล้วเหรอ
เอาตัวอื่นแทน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียดายไม่ได้มา
สายหานะ หาไม่เจอ เดินผ่านไปผ่านมา
ไปขายที่บุรีรัมย์ค่ะเมื่อวันเสาร์
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง ข้างไหนเนาะ เก็บกัน เก็บรายละเอียดกัน เป็นยังไงขายดีไหม
เลยค่ะ
ดีอยู่จ้า
ขายได้อยู่ค่ะเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
<laughs> เจ้าของสวย
ขอบคุณมากค่ะ
ผ้าโฮลิสวยจัง แต่เขาอยากได้ตีนแดงอ่ะ อุ้ยแต่สีสวย อุ้ยตัวนี้สวยเนาะ แต่ว่า อุ้ยสวยมากเลย อืม
อีกนิดนึง
โอ้เดี๋ยวขายในร้าน
อันนี้ด้วยวันนั้นที่เรียนออนไลน์นะคะ
อันนี้ผ้าอ๋อ
จัดเสร็จแล้วแต่ว่าที่เขาลูกค้าเรื่อยลูกค้าดูก็เลยพับเข้าใหม่ค่ะ
อ๋อลูกค้ารื้อ
จัดเลย
อืม อันนี้ลายอะไรสวยจัง คุณยายลายอะไรแบบนี้คะ มีขออ๋อสวยดีเนาะแปลก จัดเก็บให้หนูด้วย เดี๋ยวหนูมาเอานะ
จ้าจ้า
หกเหรอ เองเอาอะไรที่มีมาใหม่นะไปเลือกเอาในตู้
ลำเขาพูดอยู่ ชายก็หุงข้าว
แววแววแกให้ด้วยแวว มุยมุยมุยปีปีมุยไปก็ อ้าว
เดี๋ยวรอไอ้ตูนมาเลือกพี่นี่
เอ้า
เดี๋ยวผมปล่อยให้มันทำเองเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่ทำแล้ว
ไปทำด้วยกันสิ ทำบาปมัน
โอ้ วันนั้นก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรถึงขายได้